ก็ตอนแรกที่เข้าโรงพยาบาลครับที่เกิดจากการของแข็งกระแทกก็เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุก็เลยไปที่โรงพยาบาลครับก็นึกว่าจะต้องใช้ประกันอุบัติเหตุแต่ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลตรวจสอบแล้วจากบัตรประชาชนว่ามีประกันสุขภาพที่กรมสรรพสามิตทำให้ด้วยครับก็เลยถือว่าเป็นการรักษาในด้านสุขภาพด้วยครับตอนนี้เสียงก็กลับมาดีขึ้นมากครับแต่ก็ยังไม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมีความคิดว่า จะใช้สวัสดิการของกรมธรรม์เนี่ยไปรักษา ต่อเนื่องครับเพราะว่าตอนนี้อายุกรมธรรม์ก็มีถึงสิ้นปีประกันที่ทางกรมทำให้เนี่ยสะดวกมากครับตอนผมเข้าโรงพยาบาลก็แค่ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวทางโรงพยาบาลก็สามารถตรวจสอบได้เลยว่าเรามีประกันที่ไหนบ้างสะดวกครับทำให้เห็นว่าประกันที่กรมทำให้นะครับก็ได้รับความสะดวกมากสามารถ เบิกกับโรงพยาบาลเอกชนก็ได้
กรมสรรพสามิตนะครับก็ได้จัดสวัสดิการให้กับข้าราชการลูกจ้างพนักงานของคนกรมสรรพสามิตนะครับให้เราสามารถเลือกที่จะรับประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการเป็นลูกจ้างถ้าเจ็บป่วยถ้าท่านเลือกประกันสุขภาพนะครับก็มีสิทธิ์ได้เงินชดเชยขณะเดียวกันถ้าท่านมีอุบัติเหตุเนี่ยท่านสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้เลยในตัวอย่างของเรานะครับเราจะเห็นเคสของท่านสอนะครับที่สามารถไปที่โรงพยาบาลเอกชนแม้ท่านจะมีสิทธิ์ข้าราชการอยู่แล้วนะครับท่านไปที่โรงพยาบาลเอกชนยื่นแค่บัตรประชาชนในระบบเนี่ยง่ายมากนะครับเพราะว่าจะมีชื่อของท่านอยู่แล้วว่าท่านมีสิทธิ์ของประกันสุขภาพตรงนี้ครับท่านสามารถได้สิทธิ์ที่ได้รับชดเชยนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ที่เพิ่มเติมจากสิทธิปกติของข้าราชการ